รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พยัคฆ์ร้าย001 เป็ดหรือสุภสิทธิ์แก่นเสนพยัคฆ์ร้ายวัยหนุ่มที่แฝงตัวในคราบนักร้องนักดนตรี วงสไปเดอร์แมนและนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่อง Wonderful Town ขณะเดียวกันเขาก็ทำหน้าที่ของลูกกตัญญูคอยดูแลคุณแม่สูงวัยที่ป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์ เขาคนนี้จะนำ mission จากมิสเตอร์อาร์ผู้ไม่อาจเปิดเผยตัวได้มามอบให้กับเหล่าพยัคฆ์ร้ายวัยทองได้พิสูจน์ความสามารถว่าพวกเขานั้น
ถึงจะแก่แต่ก็ยังเก๋า ช่วงท้าทายวัยทอง ผมพยัคฆ์ร้าย001 เป็ด
ผมพยัคฆ์ร้าย2490
สวัสดีครับท่านผู้ชม และที่คุณกำลังชมนี้ก็คือรายการพยัคฆ์ร้ายวัยทองนะครับ วันนี้พบกับแขกรับเชิญคนสำคัญยิ่งของผมนะครับ คุณอารองเค้ามูลคดีสวัสดีครับ
มาดีครับ
พยัคฆ์ร้าย 2490 ของเราพร้อมแล้วหรือยังครับ ที่จะรับภารกิจในครั้งนี้
โอ้โหคุณถ้าผมไม่พร้อมผมคงไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอกครับ
ถ้าอย่างนั้น ลองดูก่อนนะครับ
สร้างแฟนเพจเพื่อผองเพื่อน และหายอดไลค์ให้ได้อย่างน้อย 100 ไลค์ให้สำเร็จ จากผมมิสเตอร์อาร์
โอ้โหสบายอยู่แล้วแค่สร้างแฟนเพจบน Facebook มันของจิบจิบคุณเอ้ย
แต่ไม่เท่านั้นครับคุณอาครับ ต้องแนะนำเพื่อนคุณอาให้สร้างแฟนเพจครับ ยังไม่พอต้องให้ได้100 ไลค์ภายใน 1 ชั่วโมง
งั้นผมกลับก่อนละคุณไม่เอาแล้ว
คุณอาครับอย่าเพิ่งครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำครับคุณอา
อ๋อก็ยังชั่ว
เสียงสู้ไม่ได้ คุณอาเชิญไปเลยครับ
มิสเตอร์อาร์ของเราแอบแฝงตัวเข้าไปเป็นเพื่อนบน Facebook ของพยัคฆ์ร้าย 2490 ผู้สูงวัยซึ่งไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อเทคโนโลยี เขาจะส่งไลน์ทักทายเพื่อน และอัปเดต Facebook ทุกวันไม่เคยขาด ฉะนั้นภารกิจนี้ถือว่าไม่เกินความสามารถของเขาอย่างแน่นอน
ครับตอนนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อันนี้ครูพลกฤษนะครับ หรือว่าทุกคนเรียกว่าครูพล
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านปารักครับ จุดประสงค์ตั้งแต่แรกก็คือต้องการส่งเสริมให้เกิดสังคมเรียนรู้ จะมีการอบรมธรรมะ มีการสอนภาษาต่างประเทศ เรียนเทคโนโลยี
นี่เลยครับ
นะครับ
จะอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะครับแล้วครูสอนโซเชียลมีเดียให้กับผู้สูงอายุมาหลายรุ่นหรือยังครับ
ครับ ตัวผมเองเนี่ยสอนมาประมาณ 4-5 รุ่นนะครับประมาณ
อ๋อ
8 เดือน
ยากไหม
จริงๆแล้วผู้สูงอายุก็บอกว่าครูสอนมาเถอะ เดี๋ยวฉันก็ลืม
อ้าวแล้วกัน
และสำหรับรายนี้เป็นไงบ้างครับ คาดว่า
เดี๋ยวเรามาดูกัน
คาดว่า
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพยัคฆ์ร้าย 2490 ของเราเนี่ยจะปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จหรือไม่นะครับพ่อว่าไงไหวไหม
มันก็ต้องพยายาม ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวก็ลืม
นี่
ข้อแนะนำในการเล่น Facebook อันดับแรก ใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ 2. โหลดแอปพลิเคชัน Facebook ติดตั้งไว้ในเครื่อง 3. ต้องมีอีเมลของตัวเองสำหรับการใช้สมัคร Facebook 4. อย่าลืมแว่นสายตาประจำตัว 5. เตรียมสมุดและปากกาไว้สำหรับจดการใช้งานในคำสั่งต่างๆ และสุดท้ายต้องมีความอดทนในการเรียนรู้สิ่งใหม่ รวมทั้งหมั่นฝึกฝนในการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วในการใช้เทคโนโลยีด้วยนะครับ
แต่อยากจะรู้นิดเดียวว่า
ครับ
เราตั้งเพจเรารักพยัคฆ์ไลฟ์2490ตั้งขึ้นมาทำไม
พอมีผลงานอะไรมีรูปถ่ายหล่อๆเอามาลงได้
อ๋อ เอาละรูปหล่อๆจะเอารูปไหนดีมันหล่อทุกรูปอ่ะ
ครับผม